นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิศ ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
อย่าพลาด อย่าลืม รีบจดลงบันทึกนัดไว้ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนคนใจบุญมาร่วมงานสร้างบุญบารมีครั้งใหญ่ ในการเททองหล่อองค์พระประธานโบสถ์ถึง แปด ปาง แปด โบสถ์แปด วัดเพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานในโบสถ์ถึงแปดวัด
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิศดอทคอม
และเททองหล่อรอยพระพุทธบาทพระพุทธเจ้าข้างซ้ายขวาในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานที่เททองหล่อพระข้างลานวัดศรีสาทอง เข้าซอยวัดศรีสาทอง อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เวลา เก้านาฬิกา บวงสรวงครูบาอาจารย์ เวลาสิบนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์เวลา
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิศดอทคอม
สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มเททองหล่อพระประธานโบสถ์ แปด ปาง แปด โบสถ์ แปด วัด และรอยพระพุทธบาทข้างซ้ายขวา สอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ แปดหนึ่งหกห้าห้าเจ็ดสามหกแปด
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิศดอทคอม
และ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า หนึ่ง สี่ แปด ห้า เก้า อย่าพลาดบุญใหญ่ครั้งนี้อีกนานจะได้มีโอกาสได้ทำ อย่าลืมอย่าพลาดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกสาม ณ ลานข้างวัดศรีสะทอง